ท่านวะ
เออ
<laughs> คืออันนี้คือถามจริงๆนะประโยชน์
เออ
นี่เมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อกี้มันท่านนะป่ะ ไม่แน่ใจนะ
เออ
เอาทีแล้วกัน
อืมอืม
ภายในวันนี้ขอเลข 20,000 เอาเป๊ะๆเลยนะ
ครับ เออ
ตอนนั้นจากลิ้นชักมาอยู่กระเป๋าเสื้อ
ครับ เออ
20,000 20,000 ตีทีก็ต้องท่อง
ครับ เออ
20,000 20,000 3 โมงแล้ว5 โมง2
อืม
ทุ่มแล้ว
เออ
ที่ไม่มีแล้วเว้ยปิดร้านดีกว่า
ไม่ใช่ท่านแล้วแหละ
ไม่ไป50,000เมื่อกี้ไม่น่าใช่ท่านเว้ย
เออเออ
เราปิดร้านที่พันทิพย์แล้วก็ไปที่มนเทียน
ครับ ครับ
ก็เป็นนะอันนี้ไม่
อืม
ได้นึกถึงตรงนั้นแล้วนะไม่ได้นึกถึงแล้วเพราะมันปิดร้านแล้ว
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ไง เจอเฮียชาวริเวอร์
เออ
มาเฮ้ย มีได้อะไรมั่งแล้วก็หยิบกล่องผ้ามาเปิด
เออ ครับ
เอานี่อันนี้อันนี้อันนี้
อืม
20,000แล้วกันวะแกต่อเลย20,000เอาขายเฮียพอรับเงินมา20,000เฮ้ย หยิบมาเฮ้ยท่านแน่เลย <laughs> ดูเวลา5 ทุ่มกว่า
เออ เออ
ยังไม่ข้ามเที่ยงคืนไงดูเฮ้ยโอ้ยแม่ง
เออ
สาธุเดี๋ยวพรุ่งนี้เลี่ยมใส่คอเลย
ครับ ครับ